สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงลงทุนฉบับมนุษย์เงินเดือนนะคะกับดิฉันศิรัทยาอิสระภักดีและทีมงานค่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดกับกูรูนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูเคล็ดลับการวางแผนภาษีกันก่อนสำหรับมนุษย์เงินเดือนมี สาม เคล็ดลับด้วยกันติดตามพร้อมกันในอินโฟกราฟิกชิ้นนี้เลยค่ะ
ขึ้นต้นคำว่าภาษี หลายคนก็ถอนหายใจกันแล้วใช่ไหมครับ เพราะดูจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและมีรายละเอียดสำหรับคนทำงานทั่วๆไป โดยเฉพาะบรรดามนุษย์เงินเดือน ซึ่งก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าไม่มีอาชีพไหนอีกแล้ว ที่จะเสียภาษีสูงเท่าการทำงานกินเงินเดือน แต่ยังไงการเสียภาษีนั้นยังถือเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน ดังนั้นการวางแผนภาษีจึงถือเป็นตัวช่วยที่สำคัญในการบริหารเงินของเรานะครับ ทางรายการรวยหุ้นจึงได้รวบรวมสามเคล็ดลับการบริหารภาษีง่ายๆ มาให้ลองปรับใช้กัน เริ่มจาก หนึ่ง คำนวณหารายได้ทั้งปีให้ถูกต้อง ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนที่มีรายได้อื่นๆด้วย อย่าลืมรวบรวมเอกสารหลักฐานจากการหักภาษีณที่จ่ายทั้งหลายที่ได้รับจากรายได้ประเภทต่างๆ เช่น เงินปันผล ดอกเบี้ย หรืองานจ้างอื่นๆ สอง วางแผนภาษีด้วยค่าลดหย่อนที่เป็นการลงทุน อย่าลืมใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่สามารถลดหย่อนภาษีได้ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนใน แอล ที เอฟ ที่สามารถลดหย่อนได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สูงสุด แต่ไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือการลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ ที่สามารถลดหย่อนได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สูงสุด แต่ไม่เกิน ห้าแสน บาทเช่นกัน รวมถึงบรรดาประกันในรูปแบบของประกันชีวิต และประกันชีวิตแบบบำนาญ ถือว่าเป็น สาม กำลังสำคัญสำหรับมนุษย์เงินเดือน ในการช่วยลดหย่อนภาษี สาม ทบทวนแผนการลงทุน และการบริหารภาษี โค้งสุดท้ายในช่วง สาม เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี ถือเป็นช่วงที่ควรจะต้องมาตรวจสอบกันนะครับว่า อะไรบ้างที่เรายังไม่ได้ทำ อย่ามัวแต่รอสิ้นปี จะได้ไม่ต้องมามีปัญหาปวดหัวในทีหลังกันนะครับ
กลับมาพูดคุยกันต่อเลยนะคะสำหรับเรื่องของมุมมองด้านภาษีหลังจากเราเรียนรู้เคล็ดลับไปแล้วสามเคล็ดลับด้วยกันนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีกันนะคะกับคุณสาธิตบวรสันติสุดอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณสาธิตมากเลยมาคุยกับเราในวันนี้นะคะ
ครับยินดีครับ
แต่เล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ก่อนนะคะว่าในหนังสือ Rich Dad Poor Dad เขาบอกเอาไว้พ่อรวยสอนลูกนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนรวยคือคนที่เสียภาษีน้อยแล้วก็คนจนคือคนที่เสียภาษีมากนั่นหมายความว่าเราจะสามารถมั่งคั่งได้จากการบริหารภาษีจริงหรือเปล่าคะคุณสาธิต
อือฮึ ครับ อันนี้ถูกต้องแน่นอนเลยนะครับ เหตุผลเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรามามองดูนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยเสียภาษีที่เป็นประเทศที่เสียภาษีแพงมาก
อืม
นะครับ ถึง สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แปลว่าอะไร
อืม
แปลว่าเราหาเงินได้ร้อยบาท
ค่ะ
หนึ่งในสามของเงินที่เราหาได้ รัฐบาลขอไปแล้วไปเป็นภาษี
เอาไป
เพราะหนึ่งในสามที่เราหาเสียไปเนี่ยยังไงมันมันเป็นค่าใช้จ่ายที่สูง
<laughs> ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มีการวางแผนภาษีโป้งปุ๊บนี่นะครับ เราก็จะมีเงินเหลือเก็บไม่เยอะเราก็จะกลายเป็นคนจน
อือหือ ค่ะ
ครับ
นั่นคือข้อเท็จจริงที่เราจะต้องมาบริหารจัดการกันนะคะในฐานะที่คุณสาธิตเอง
ใช่ครับใช่ ครับ
พูดคุยกับเรื่องภาษีมานักต่อนักแล้วนะคะคำถามที่พบบ่อยมากที่สุดเลยคือคำถามว่าอะไรคะ
อือฮึ อันที่หนึ่งเลยก็คือว่าภาษีนี่บริหารได้จริงเปล่า
อืม
นะครับเพราะว่ามันจะมีนักวิทยาศาสตร์อยู่ท่านหนึ่งคือเบนจามินแฟรงคลินท่านบอกบอกว่าความตายกับภาษีนี่หนีไม่พ้น
ใช่ค่ะ
หลายคนไม่เชื่อว่าภาษีเราบริหารได้อันที่สองเลยก็คือถ้าบริหารภาษี จะผิดกฎหมายโดนสรรพากรมาตรวจเจอไหม
อาจจะหาว่าหลีกเลี่ยงหรือเปล่าอืม
อ่าใช่ครับใช่เพราะฉะนั้นผมขอเรียนได้เลยครับภาษีบริหารได้
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วเราสามารถบริหารภาษีแบบถูกกฎหมายได้ด้วย
อืม
นะครับแล้วมันมีหลายวิธีที่ทำได้ครับ
ค่ะนั่นคือสองคำถามและสองคำตอบที่บอกไปแล้วด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้มาดูเคล็ดลับในการวางแผนภาษีบ้าง มนุษย์เงินเดือนหลายคนตั้งคำถามนะคะว่าในฐานะที่เขาเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะแล้วก็มีภาษีต้องหักอยู่แล้วด้วย
อือฮึ
ตอนปลายปีนะคะ หรือว่าต้นปีก็ต้องยื่นเสียภาษีนะคะ วิธีในการบริหารจัดการหรือลดหย่อนที่ควรรู้มีอะไรบ้างคะ
อ่าโอเคคือวิธีการบริหารภาษีต้องเข้าใจหลักของภาษีนิดนึงคือหลักภาษีของกรมสรรพากรเนี่ยจะใช้จากเงินได้สุทธิตัวเดียวเท่านั้น
ค่ะ อืม
ทีนี้เงินได้สุทธิมันมาจากไหนก็มาจากเงินได้ที่เราหาได้
ค่ะ
ลบด้วยค่าใช้จ่ายลบด้วยค่าลดหย่อนจะเหลืออยู่ตัวเงินได้สุทธิเพราะฉะนั้นมนุษย์เงินเดือนเราเนี่ยค่าใช้จ่ายเราจะได้น้อยมากอยู่ได้แค่
อ่าฮะ ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หกหมื่น
อืม
หาเงินเดือนได้เท่าไหร่ก็ตามคุณหาได้แค่ หกหมื่น
ค่ะ
เรามาเล่นได้จริงๆคือตัวของค่าลดหย่อนทีนี้ค่าลดหย่อนมันคืออะไรค่าลดหย่อนก็คือสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับที่สรรพากรให้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราใช้สิทธิประโยชน์ตรงนี้ไปเลยกรมสรรพากรไม่ว่าเราอยู่แล้วอยากให้เราใช้ด้วย
อืม อือฮึ
นะครับอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่น อาร์ เอ็ม เอฟ ที่มีอินโฟกราฟิกไปนะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ หรือประกันชีวิตพวกนี้ได้หมดเลย
ค่ะ อือฮึ
ครับ
เราควรใช้สิทธิ์ให้เต็มไหมคะในทุกๆสิทธิประโยชน์หรือว่าควรจะบริหารให้เหมาะสมกับฐานะหรือว่าเงินเดือนของเรายังไง
อ่า ครับ คือถ้าเรามีฐานะหรือมีเงินเก็บที่มากพอผมแนะนำนะครับใช้สิทธิ์ให้เต็มแม็กเลย
ค่ะ อืม
เต็มแม็กให้กับทุกเรื่องเหตุผลเพราะอะไรนะครับเรื่องของภาษีเป็นเรื่องของคุณจะใช้คุณจะทวงมัน
อืม
หรือคุณจะยอมเสียมันไปโดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนนะครับ
อืม ค่ะ
เงินเดือนที่เขาได้รับเนี่ยก่อนที่เขาจะได้เงินเดือนเนี่ยกรมสรรพากรเอาไปก่อนเขาละเอาเงินเขาไปก่อนละเขาเสียเงินก้อนนั้นไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เมื่อเกิดเขาเอาเงินก้อนนั้นมาลงทุนใน
อ่าฮะ
อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ หรือประกันชีวิตเขาทวงภาษีก้อนนั้นคืนจากกรมสรรพากรมา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนด้วยค่าลดหย่อนเนี่ยตรงนี้มันได้ประโยชน์เห็นเห็นยกตัวอย่าง
อืม
สมมติว่าฐานภาษีผมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมซื้อ
ค่ะ
อาร์ เอ็ม เอฟ แสนหนึ่งซื้อประกันชีวิตแสนหนึ่งซื้อ แอลที
อือฮึ
เอฟ อีกแสนหนึ่งทั้งหมด สามแสน
ค่ะ
ผมทวงภาษีคืนจากกรมสรรพากรมาได้เลยก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามแสน คือ หกหมื่น บาท
อืม
ถ้าผมไม่ทำอะไรเลย หกหมื่น บาทตรงนี้เสียให้กรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะ
แต่พอผมซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ แล้วประกันชีวิตผมทวงคืนมาถามต่อถ้า อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ ประกันชีวิตจ่ายแล้วศูนย์หรือว่ามันเป็นเงินออม
ค่ะ อ่าฮะ
จริงๆมันจึงเป็นเงินเราอยู่นะ
อืม
เพราะเราไม่ได้ศูนย์อะไรเลยทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเงินเรายังงอกเงยมีความคุ้มครองมีกระดอกออกผลทุกอย่างเหมือนเดิมปกติ
อืม แปลว่าเราได้สองต่อ ก็คือหนึ่งลดหย่อนภาษีได้แน่ๆสองก็คือเป็นการต่อยอดไม่ว่าจะเป็นป้องกันความเสี่ยงจากประกันชีวิตหรือลงทุนจาก
ใช่ครับ ใช่ครับ อือฮึ
แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ
ใช่ครับ
นะคะ ถ้าเรามีฐานภาษีมากพอ แล้วก็ไม่ได้มีภาระหน้าที่มากนัก ควรใช้สิทธิ์ให้เต็ม แต่ถ้าใครบอกว่าเลือกใช้สิทธิ์ได้แค่บางสิทธิ์เท่านั้น
อ่ะ
แนะนำสิทธิ์ไหนคะ
คือถ้าเลือกบางสิทธิ์เท่านั้นเนี่ยผมมองถึงความจำเป็นของชีวิตแล้ว
อือหือ
ผมจะแนะนำเลยว่าให้ซื้อประกันชีวิตก่อน
ค่ะ
นะครับเหตุผลที่ให้ซื้อประกันชีวิตก่อนเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีใครรู้
อืม
ว่าอนาคตตัวเองจะเจออะไรบ้างนะครับท่านววิชราเมธีนั่นนะท่านเคยเทศให้ผมฟังอยู่อันนึงบอกว่าไม่รู้จริงนะชาติหน้ากับพรุ่งนี้อะไรมาถึงก่อน
ค่ะ อื ม
ใช่ครับทีนี้ผมก็เลยมานั่งคิดว่าอะถ้าเกิดสมมติชาติหน้ามาถึงก่อน
ค่ะ
ครอบครัวผมจะเป็นยังไงหรือว่าสมมติผมไม่ได้จากโลกนี้ไปแต่ผมต้องเข้าโรงพยาบาลเป็นคนพิกลพิการหรือทุพพลภาพผมจะใช้ชีวิตยังไง
อ่าฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการวางแผนการเงินเนี่ยเรื่องภาษีจริงๆผมมองว่าเป็นผลพลอยได้
อืม
แต่ในเรื่องของวัตถุประสงค์หลักของตัวผลิตภัณฑ์นั้นสำคัญกว่า
อือฮึ
เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำเลยว่าให้ซื้อประกันชีวิตก่อนเลย
ค่ะ
นะครับแล้วมีเงินเหลือซื้อประกันชีวิตป้องกันความเสี่ยงเสร็จหมดปุ๊บเอาละคราวนี้ค่อยมาเรื่องของ สร้างผลตอบแทนแล้วก็อาร์
อ่าฮะ
เอฟ แอล ที เอฟ
ใช้เรื่องของเป้าหมายชีวิตเป็นหลักในการวางแผนการเงินไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตามนะคะยังพอมีเวลาเดี๋ยวเราคุยเรื่องของเคล็ดลับเพิ่มเติมนะคะมนุษย์เงินเดือนหลายคนในตอนนี้นะคะนอกเหนือจากทำงานประจำแล้วมีอาชีพเสริมด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นค้าขายหรือว่ารับจ้างปกติทั่วไปนะคะแนะนำยังไงดีมีการบริหารภาษีที่แตกต่างไปจากมนุษย์เงินเดือนที่รับรายได้จากงานประจำอย่างเดียวไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ อ่า ครับ อือฮึ อ่าอันนี้ดีเลยครับนี่ที่ผมเรียนนะครับว่าการบริหารภาษีคือเราต้องลดเงินได้สุทธิให้มันมากที่สุดเงินได้สุทธิมันมาจากเงินได้พึงประเมิน
ค่ะ
ลบด้วยค่าใช้จ่ายลบค่าลดหย่อน
อ่าฮะ
เรามามองตัวแรกเลยก็คือเงินได้พึงประเมิน
อืม
มนุษย์เงินเดือนนะครับไปหารายได้ที่เงินได้นั้นยกเว้นภาษี
อ่า
อย่างเช่นเอาเงินไปลงทุนในตลาดหุ้น
ค่ะ
นะครับผลตอบแทนจากตลาดจากหุ้นในตลาดหุ้นไม่ต้องเสียภาษีไอ้อย่างนี้ไปลงทุนเลย
ใช่ค่ะ อืม
นะครับหรือไม่ก็เอาเงินไปฝาก สลากออมสินอะไรต่างๆหรือว่าไปซื้อกองทุนพวกพวกกองทุนสะสมทรัพย์ทั้งหลายมันไม่ต้องเสียภาษี
ค่ะ
หาเงินตรงนั้นออกมาเพราะเงินก้อนก้อนนั้นมันยกเว้นภาษีอยู่แล้วอันที่สองถ้าเราไปทำอาชีพเสริมอย่างอื่นอาชีพเสริมอย่างอื่นนะครับถ้าเป็นไปได้ให้ไปหาอาชีพเสริมที่มันอยู่ในมาตรา
อ่าฮะ
สี่สิบวงเล็บแปด
คืออะไรคะ
อย่างเช่นพวกเงินได้จากการทำธุรกิจการค้าเกษตรอุตสาหกรรมอะไรอย่างเนี้ย
อ่าฮะ
นะครับเปิดร้านค้าต่างๆพวกนี้จะหักค่าใช้จ่ายได้เยอะมาก
อื
นะครับมันไปช่วยหักค่าใช้จ่ายมันมาช่วยในข้อที่สองคือเรื่องของค่าใช้จ่าย
ม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรามองสองตัว ว่าอันที่หนึ่งทำยังไงให้หาเงินได้ที่มันยกเว้นภาษี
อือหือ
นะครับที่อย่างแนะนำไปเลยกองทุนรวมตลาดหุ้นพวกนี้ยกเว้นภาษีหมด
ค่ะ
ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เราหักได้เยอะ
ใช่ ก็ไปหามาตราอื่นที่มันหักค่าใช้จ่ายได้เยอะ
อืม
ครับ
แล้วถ้าดูเคล็ดลับสำคัญเลยเวลาเราจะวางแผนภาษีหลายคนบอกว่าปลายปีเดี๋ยวค่อยว่ากันแท้จริงแล้วเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
อ่ะ อย่าเลยอย่าไปรอปลายปีนะครับเหตุผลที่อย่าไปรอปลายปีเพราะอะไรเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารอปลายปีสมมติถ้าอย่างเช่นในเรื่องของการซื้อกองทุน
ค่ะ
คุณอาจจะได้ราคาที่ไม่ดีแล้ว
อืม
อันที่สองเลย ในเรื่องของการบริหารตัวเงินได้หรือบริหารค่าใช้จ่าย
ค่ะ
มันสำคัญตรงหลักฐานที่เราได้รับจาก
อืม
จากคนที่เขาให้ให้รายได้เรามาถ้าในหลักฐานตัวนั้นมันเขียนบอกว่าเราเป็นสี่สิบวงเล็บหนึ่งคือเงินเดือนหรือสี่สิบวงเล็บสองคือผู้รับจ้างทำของ
ค่ะ
ยังไงคุณหักบริหารค่าใช้จ่ายไม่ได้แล้ว
อืม
แต่ถ้าเราวางแผนตั้งแต่ต้นปีเลยว่าเราจะแบ่งเงินได้เราเนี่ยให้ไปอยู่ในวงเล็บอื่นที่หาค่าใช้จ่ายได้เยอะ
ค่ะ
อันนั้นคุณต้องวางแผนตั้งแต่ต้นปีเลยว่าจะทำอาชีพแบบไหนให้ใบเสร็จออกมาหน้าตายังไง
อืมฮึเช่นเดียวกับค่าลดหย่อนด้วย
ครับ ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะอย่างถ้าสมมติเราพูดถึงแง่ของการลงทุนการลดหย่อนภาษีบางคนก็ไปซื้อช่วงปลายปีเลยโดยเฉพาะวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะเราควรจะแบ่งซื้อทุกๆเดือนเฉลี่ยกันดีกว่าหรือเปล่าคะ
อืมอืม อ่า อ่าสไตล์ผมแล้วกันนะครับผมเคยหมดเลยนะเล่นซื้อตอนปลายปีก็เคยซื้อเฉลี่ยทุกเดือนก็เคยปรากฏว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียหมดตอนนี้ผมเลยใช้วิธีอย่างนี้ก็คือสมมติผมมีสิทธิ์ซื้อ
ค่ะ
อาร์ เอ็ม เอฟ สองแสน
อือฮึ
ผมแบ่งเลยแสนหนึ่งเฉลี่ยมันทุกเดือนเลยเดือนละหมื่น
ค่ะ
นะครับ แต่อีก
แสนหนึ่ง
แสนกว่าอ่าอีกแสนหนึ่งผมจะนั่งรอจังหวะที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นวิกฤต
อ
ผมืจะซื้อตอนนั้นเลยเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าเงินใน
ม อือหือ
อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ แอล ที เอฟ เป็นการลงทุนระยะยาว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมจะไม่สนใจตลาดที่มันขึ้นขึ้นลงลงเล็กน้อยไม่สนใจ ผมมองอย่างเดียว ซื้อที่จุดที่ผมถูกที่สุด
อ่าฮะ
นั่นแหละคือโอกาสที่ของผมมากที่สุด เพราะเรายิ่งซื้อจุดที่ถูกที่สุดเขาเรียกว่า margin of safety
ค่ะ
ความเสี่ยงมันจะต่ำสุด
อ่าฮะส่วนชดความเสี่ยงของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
อ่าใช่ ใช่ครับ ใช่แล้วโอกาสกำไรเราก็จะมีเยอะมากยิ่งขึ้นผลตอบแทนเยอะขึ้น
อือฮะ ถือเป็นเคล็ดลับที่เราทำให้เราได้แง่คิดหลายด้านทีเดียวนะคะ หลักๆแล้วนะคะ เราก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่าภาษีของเรามีทั้งการดูจากเงินได้ค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าลดหย่อนสามหลักนี่แหละค่ะที่จะทำให้เราสามารถบริหารจัดการภาษีได้อย่างดีนะคะ
อืม
แล้วก็ใช้สิทธิ์ของเราให้เต็มที่นะคะ และที่สำคัญก็คือต้องดูเป้าหมายชีวิตก่อนจะวางแผนเป้าหมายการเงินด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณสาธิตบวรสันติสุดนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีที่มาร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ สามารถติดตามรายการรวยหุ้นได้ทุกวันพุธและพฤหัสบดีเวลาเดียวกันนี้นะคะ ส่วนตอนนี้ดิฉันศิรัทยาอิสระภักดีและทีมงานลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ